ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆทท่านนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ ช่องของ พังน้องแตงโมนะคะ วันนี้ก็นะคะน้องแตงโมก็ได้กินผลไม้หวานๆนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆทท่านนะคะ ได้อุดหนุนมาให้น้องในวันนี้นะคะ นี่น้องได้กินเสร็จนะคะ พ่อควานแม่ควานน้องแตงโมก็พาน้องไปกินน้ำไปอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พาน้องมาพักผ่อนนะคะ ตอนนี้น้องแตงโมก็กินต้นกล้วยนะคะ พ่อควานแม่ควานก็ได้ไปหาต้นกล้วยมาให้น้องแตงโมกินนะคะ เพราะช่วงหลังๆนะคะ ตั้งแต่ฝนตกน้องก็กินน้ำไม่เยอะนะคะ น้องกินน้ำวันละนิดเดียวนะคะ พ่อควานกับแม่ควานก็เลยได้ไปหาต้นกล้วยมาให้น้องได้กินนะคะ เพราะว่าต้นกล้วยก็จะมีน้ำเยอะนะคะ ดูความน่ารักของน้องแตงโมกันค่ะ น้องแตงโม แม่ลงคลิปทำไมหนูหันหลังให้ล่ะคะ นี่ค่ะว่าใบจากกันเปลียด ไอโดตะละ โดตะละ นี่นะคะก็บรรยากาศยามเย็นนะคะพ่อควานแม่ควานได้พาน้องเดินออกกำลังกายแล้วนะคะ แต่ว่าแม่ควานไม่ได้ลงคลิปนะคะ แม่ควานก็มาลงคลิปตอนเอาน้องมาพักผ่อนอยู่ ที่นอนของน้องนะคะ ในวันนี้นะคะนี่ น้องก็โยกเหมือนเดิมนะคะ น้องแตงโมสายโยกก็โยกเหมือนเดิมนะคะ น้องแตงโม วันนี้น้องแตงโมได้กินผลไม้อิ่มเลยนะคะ ได้กินผลไม้อิ่มก่อนนอนนะคะ นี่ดูท่าของน้องนะคะ ท่าของน้องแตงโมแต่ละวันนะคะ ก็จะไม่ซ้ำกันนะคะ วันนี้ที่นอนของน้องแตงโมก็เฉะเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าพัทยาก็ฝนตกทุกวันเลยนะคะ นี่นะคะ ที่นอนของน้องก็จะเฉะนะคะ น้องก็ชอบเจาะนะคะ เจาะหลุม เจาะหลุมเจาะโบนะคะ บรรยากาศยามเย็นในวันนี้นะคะ แตงโมสายโยกของเรานะคะ ดูนมของน้องนะคะอุ้ยหัวนมของน้องแตงโมก็จะแดงเลยนะคะ นี่ หัวนมน้องวันนี้แดงนะคะ น้องก็ท้องครบสิบห้าเดือนแล้วนะคะ ดูท่าเต้นนะคะ ดูท่าของน้องแตงโมนะคะ ในแต่ละวันนะคะ นี่ น้องแตงโมวันนี้นะคะ อยู่ไม่เป็นสุขเลยนะคะ น้องก็จะหันไปหันมานะคะ วันนี้นะคะ น้องได้กินผลไม้หวานหวานอิ่มนะคะ โม นี่นะคะ พ่อควานกับแม่ควานก็ได้ไปเกี่ยวหญ้ามาให้น้องนะคะ หญ้าของน้องแตงโมก็สวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ฝนตกทุกวันนะคะ หญ้าก็เลยหาง่ายนะคะ นี่ก็น้องแตงโมก็ได้กินหญ้านะคะ เดี๋ยวอีกก็พ่อควานแม่ควานก็จะมาโยนให้น้องได้กินอีกนะคะ น้องก็กินไปด้วยโยกไปด้วยนะคะ น้องแตงโมสาวท้องสิบห้าเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้านะคะ เดือนหน้าก็จะถึงวันเกิดน้องแตงโมแล้วนะคะ น้องก็อายุจะเข้าสิบเจ็ดปีนะคะ ดูความน่ารักของน้องนะคะ กินด้วยก็โยกไปด้วยนะคะ ในท่าประจำของน้องแตงโม ในวันนี้นะคะ น้องแตงโม ทำไมหนูอยู่นิ่งไม่เป็นล่ะคะ น้องแตงโม ทำไมหนูต้องกินด้วยโยกไปด้วยล่ะคะ น้องแตงโม สวัสดีคุณแม่ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแตงโม สวัสดีค่ะ วันนี้น้องก็ไม่ค่อยจะเชื่อฟังเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้องได้กินผลไม้หวานๆอิ่มนะคะ น้องก็เลยนะคะ ก็ไม่ค่อยอยากจะพอใจ ทำสักเท่าไหร่นะคะ น้องคันนะคะ น้องคันนะคะ น้องก็จะเอานะคะ เอาต้นหญ้านะคะ เอาต้นหญ้ามาถูนะคะ ค่ะยังไงก็นะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ ให้น้องแตงโมด้วยนะคะ ช่องน้องแตงโมนะคะ ชื่อช่อง พังน้องแตงโมนะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ แม่ขวัญก็นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ แม่ขวัญก็ขอนะคะ ขอปิด คลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ